ต้องโยกเลยโยกไม่ตีแม่ ตีเรื่อย
ฝากกดให้นี่ โอเค
เริ่มยัง
เริ่มแล้ว โอเคตามชื่อเลยนะ
วันนั้น7 เซตใช่ไหม วันนั้นเรา7 เซตใช่ไหม
จากไป
เอา โนโนโยนไม้
ไง
อย่าขู่กันขนาดนั้น มาเลย โยนไม้ใส่กัน
เอาเลย
ใช่ไหมภาคแรกภาคแรก Ladies and gentlemen, welcome to semi-final Academy versus มาถ่ายรูปกันเลย Take a photo, take a photo, photo, photo. โอเค
Photo photo.
โอเค
ถ่ายรูปถ่ายรูป
จำหน้าไว้นะสี่คนนี้จำหน้าไว้เลยนะ
เปลี่ยนท่าแล้วเปลี่ยนไป
ใส่ข้างเลย
โอเค โอเค
วิกเตอร์อ่ะ5,000 กว่า
Ready?
เอาดิเฮ้ยเอาละ บางนิดเดียว บางนิดเดียวออกได้ไง
เอาดิเอาดิเอาดีๆหน่อยดีๆหน่อย เอาใส่ไปเลย เฮ้ย เป็นไงล่ะ อย่าทำเล่นนะอย่าทำเล่นนะตั้ง
ไป1-2 ขำต้องขำดิ
เดียวครับ
หัวเราะมันเป็น ออกเยอะ
เฮ้ยทำอะไรเฮ้ย เล่นกันแค่นี้แล้ว ทำมาหน่อยโอ๊ยตอกหาย
ออกเยอะเกินปีไม่ได้ ตีเกียร์ตายเนี่ย
เดียวครับ
แพ้กินเหล้าไหมคู่นี้แพ้กินเหล้าไหม
ได้
ไหนของพี่
มันใช้แบบ
เอามาเลยคนละเป๊กวางเลย
พันรอหันอยู่แต่
3-4
อ่านง่ายเขียนยาก
ไปโรงพยาบาลอ่ะหมออ่านถูกหมอเก่งกับหมอโรงพยาบาลถูกแต่ตอนนี้อ่านไม่ถูกเป็นพันนาริพันนา
อย่างที่ทักษะก่อน แต่เวลาคนอ่าน ทักษะ ที่อะไรก็เขียนตรงตัวทักษะ
เยี่ยม เยี่ยมมาก
เราลื้อ
เขาเล่นไปเยี่ยมมากครับ
เราลื้อเรา
พออะไรที่เราดู
เฮ้ย ถูกต้องถูกต้องเล่นอย่างนี้แล้วกันถูกต้องแล้ว
อะไร
อันนี้
ไปเลย
โอ้โหทุกอย่างตลอด คุณเลย นางสาวจันโส
เขียนยาก
ดูเรียกเด็กดูเรียกแต่นามสกุล
ไม่รู้ว่าคืออะไร
โอ้ยซ้ำลูก
เล่นดิเล่นดิเล่นดิ
อย่าเอาชนะคนเลย
ไอ้หลานนามสกุล
ติดโคง
จิกโคงไง
แต่ว่าเวลาไปหาหมอ
เออทำถูกแล้วพี่บอกไม่เรื่อง
มันจันแบบเต้นตัว
6-7
ผู้ชายไอ้บอสคือการกรกฎ นอนเอง ไก่อากาศนอนเองนอนโคกรันทศกัณฐ์ การกรกฎ ไม่รู้ใครชนะ
ไป 4-4อันนี้ 7-8
เยี่ยมมาก
เออพันโอ๊ย
ออกเว้ย
ออกเว้ยเฮ้ยเหนื่อยเฮ้ยออกเว้ย โยกไปโยกไปตั้งโยกไป โยกไปโยกไป
ว้าพี่ก็ตัวใหญ่ ไม่ได้ตัวใหญ่ขนาดนี้
หนีไม่ออก
อ้วน ทำไมตูดอ้วนขนาดนี้
ไป
เปลี่ยนมันพูดได้
มาแบบตัว
ไอ้มอนบอกอยากเจอหลวง
โอ้ยนี่ขนาดไม่ได้จริงจังเนี่ย จริงจังบอก
ยังไงครับยังไง
แค่11ลูกพัก
เออไม่เห็นมีพักเลย11 ลูก
มันแต้มไหมครับเนี่ย
แล้วทำไมไม่พักอ่ะ
มันถูกต้องไหม11 แต้มครับกติกาเลย เปิดดูเลยหน้าที่328
ยังไม่หมดขวดเลย ยังกินน้ำไม่หมดขวดเลยตกรอบเนี่ย
นะครับพี่ต้น ไป เก้า
นี่เข้ารอบ ดูกระโปรงดูกระโปรง
โป่ง
กระโปรง นี่ตกรอบดูเขาตกรอบอีกคน
0-1
สวัสดีค่ะ
อาบินบอส
โอ้โหเดียว
เข้ามาทำอะไรวะ
สู้ยังไง
เสียตัว300
เร็วเร็ว
2-1
หมดหยุดยังไงไปแล้ว ไอ้โต๊ดมาแล้วไม่เหรอ ทำไมนะ
เรียบร้อย
เท่าไหร่ครับ
2 เท่า
น้ำมุมเลย
นั่งไว้นั่งไว้นั่งไว้ โอ้ไฟดิแม็ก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  ไหนไหนไหน
ไปครับนายยาวครับนายยาวนายยาว
รู้ไงพี่รู้ไง พี่รู้ไง
อ้าวเป็นไงอ่ะ
พี่รู้มาแทนก็ได้
ใส่รองเท้าใส่รองเท้าเลย
รองเท้าอยู่ไอ้ตั้งไง นายยาวเลย
ได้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 
โอ้โหเข้าไปอยู่เลย มึงไม่ให้แพทย์สนามทำงานเลยเนาะ
สู้ไว้พี่สู้ไว้
เออ
น่าจะให้นายใส่รองเท้าหรอก
โซโซ่แม่โซโซ่
ได้ได้ต้นได้
เนี่ย
ตายน้องนะตายไปหลายคนได้ตัวเอง
ว่าระหว่างนี้ถามนะ
ย่าง
โอ้ ดีมาก
เฮ้ยส่งทิ้งข้างหลังเลยเล่นแมตช์ไหน
เออเป็นไงล่ะเอ้ยเอ้ย กูบอกแล้วเป็นยังไงเจอลูกหยอกกู
เข้า
เดี๋ยวเว้ย 7-6 เฮ้ย ให้ไปก่อนรถให้ไปก่อน
ได้รองเท้าตีดีเลยจัง
โอ้ นิดเดียวนิดเดียว
อาจารย์โซ่โซ่
พี่วอลเล็งเป้าอย่างเดียวเลย
เสื้อน้ำเงินพี่เสื้อน้ำเงินอาจารย์เสื้อน้ำเงินเฮ้ย โอ้โห
ยินไหม
ฮะ ไม่ไป ไปหาหรือว่าหนูไม่ชอบยิมแค่
ยังไม่ตายยังไม่ตาย
มันต้องลอง
โอ้ ลูกนี้ร้ายกาจ
แต่ก็ไม่ค่อยลอง
วันนี้วันอาทิตย์ก็
เอาพี่ตังจะไปเหรอ
เอาเกมแล้วโอ้
แต่มันแพงแพงไหมไม่ค่าแรง
ไม่รู้ว่าไอ้แม่ครัวยากเยอะป่ะ
แต่หนูไม่ค่อยได้ไปยิมหนูนี่ไม่เล่นไม่เป็น
เดี๋ยว
ไม่ถึงว่าตอน มันชอบแบบมีคนแบบ
อ๋อ
เจ้าถิ่นอ่ะ
วันนั้นพี่ไปแบบ ไม่มีไม่ค่อยมีคน วันที่ไป
มันจะมีเทรนเนอร์นะแล้วเทรนเนอร์ก็คอยมาคุมเครื่องให้อีนั่นลูก train ของ
เออ
เราก็จะแบบอ๋อ
พี่ไปวันศุกร์
ได้เดือนเท่าไหร่1,000นะหรือ900
ใช่เราเรียนพัน
มันก็ไม่ได้แพงคนใหญ่เป็นสายงานไหนครับไป คนทั่วไป
คนทั่วไปคน ไม่เป็นอะไร <laughs> แล้วคนจะเล่นจะเด็กไปเล่นเก่งพวก
เฮ้ยกี่เกมแล้ว
เจ้าของรองเท้าที
อ๋ออีนั่นที่ยืน
ใช่เออไป
เออ
เออทรงหุ่นได้
เออนั่นก็ไปขี้ไปเลยนั่นก็ไปยกลงไป แล้วก็เลยทำอะไรไม่รู้
โอ้ยเปลี่ยนเสื้ออีกด้วยเปลี่ยนเสื้อ
โอ้
ใส่ที่รัด
เมื่อกี้เขาให้
รัดอันนี้ไหม ที่รัดหลัง
ใส่เสื้อยืดใส่ยืดธรรมดาใส่เสื้อยืด
เมื่อกี้เขาให้เล็งแบบว่าเสื้อสีน้ำเงิน
รองเท้าแตะเลย
เออทรงนางเล่นอยู่
สีกรมลูกพี่มึงหมดปัญญา
ใช่ใช่เล่นดีเลย
ว่า เปลี่ยนเสื้อแล้วนะว่า
ถามมึงมีน้ำใจไหมถามพี่มีน้ำใจไหม
ว่าเปลี่ยนเสื้อแล้วนะ เปลี่ยนไหมเปลี่ยนสีนะเปลี่ยนสีด้วย
ยืนนวดทีนึงทีนึงคิดว่ามีน้ำใจไหม
เกมไหนยัง
ไม่ได้วันของเขาพี่วันของเขา
อาจารย์จะไปเหรอ
ฮะ
อาจารย์จะไปเหรอ
ดูก่อน
เอาพี่ชนะเขาได้นะ
แต่ก็เย็นนู่นแหละ
ที่จะคุมเลยวันนี้
แต่มันก็แต่หนูไปเล่นอะไรหนูก็เล่นแต่อยู่ที่ร้านไม่ได้เล่นทุกวัน
อืม
อาศัยเล่น
แต่ว่า
3 วันวัน
ไอ้ที่พี่เจ็บไหล่อะเวลาเนื้อเงี้ยแล้วมันเจ็บใช่ไหมพี่ไปเล่นพี่หายอ่ะคือพี่หายเจ็บอ่ะ
เล่นอะไรอ๋อไปเล่นแล้วมันหายเจ็บอ๋อเป็นกล้ามเนื้อ
เออ เออ แล้วนางสั่งแล้วไอ้ฟาร์มมันพาพี่เล่นอะไรก็ไม่รู้ที่มันหน้าอก
ไม่ต้องช่วย
แล้วหน้าอกพี่ก็ตึงไปหมดเลย
เล่นเทใช่ไหม เล่นยกนี้ไหมคะ
เออไป
ใช่
เออ
เนี่ยหนูก็เล่น
แล้วก็ดึงงี้
อ๋อเออใช่
ดึงเออ
เรียบร้อย ยัง อีกยัง ให้อภัยเขาอีก
แล้วพี่ก็ตึงหน้าอกมา
ใช่ตึง
ยังให้อภัยเขาอีก
แล้วพี่ก็หายเจ็บอ่ะพี่หายเจ็บไหล่อ่ะ เกี่ยวไหม แล้วเวลาพี่ขับมอเตอร์ไซค์อ่ะก็คือชอบกินมือ
ฮะพี่ต้นหน้าตายเลยนะลูก
เหน็บจะกินมือ
มาได้ยังไง
ไม่กิน
เออช่วยหน่อย
ไม่รู้ช่วยอะไรแค่พี่
แต่ต้องไปหลายๆคนไปยิมต้องมีเพื่อนไปหลายๆคนเล่นอย่างแน่นอน
เออ คนที่เป็นอ่ะ
มันจะเหงา ฮะ
คนที่เล่นเป็น
ใช่
ไอ้ตัง
คนที่ไปบ้างอ่ะ หนูก็ไปงูป่า ถูกพื้นถูกพื้น
อืม
หนูไปเล่นอีกเครื่องที่มัน ไม่รู้มันมีไหมเครื่องที่มันเป็นทรงอยู่แล้วว่าไม่ต้องไปนั่นอะเครื่องที่มันล็อกไว้แบบต้องทำแบบนี้อะไรเงี้ยมีไหมคะ
อ่า แบบนั้นนั่งเหรอ
เออแบบนั่งเลยยกขึ้นอย่างเดียวอะไรเงี้ยมันจะเป็นล็อกไปเลยไม่ต้องไปมันจะไม่ต้องอีพวกไปแบบ ไปต้องไปใจไป
ไปเปลี่ยน
สเกลเองอ่ะ
ไปเปลี่ยนก็มีเปลี่ยนน้ำหนัก
อ๋อมันมีอยู่แล้วแล้วก็อะไรพวกแบบ มันจะมีท่าเนาะมันจะมีท่าล็อกใช่ไหมครับเหมือนยกแบบเนี้ย
อ่า
หลังมันต้องแบบ
เออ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 
นิดนึงใช่ไหมเกงอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
มันจะมีเครื่องคล้ายๆแบบนั้นแหละแต่มันจะล็อก ล็อกทุกอย่างไว้แล้วอะล็อกท่าล็อกอะไรไว้แล้ว น่าจะไม่รู้
มันก็จะมีเครื่องหนึ่งที่ ดึงมา
ไอ้ดื้อ
หลังล็อกหลังล็อกสะบักแล้วก็ ยืดมัน ได้หมดเลย
ไอ้เครื่องนี้ไม่ค่อยได้เล่นเลยอีเครื่องดึง
เออ
พวกเทรนเนอร์มันจะยึดให้กับอะไรนะ
เอาเหรอ
ฝั่งนู้นน่ะเทรนเนอร์จะยึดให้ยืดเทรนมัน
อ่าอ่า
ขนาดอะไรยิมก็ไม่มีนะยิมมีสองที่เอง
อืม โอ้ขนาดไม่ค่อยมีเนี่ยต้องสอง
สองที่เองหมายถึงว่ามันคนส่วนใหญ่ก็ไม่เยอะนะ
เหมือนเดิมยังเหมือนเดิมยังไม่ข้ามเหมือนเดิม
คอร์สก็แพง เท่าไหร่ชั่วโมงละ300อ่ะ
อืมอืม
เทรนเนอร์ไม่ทำอะไรนะบอกให้ทำแค่นี้เองแค่บอกอะ
อันนี้สี่
ชั่วโมงนึงเหรอ
ไม่รู้อะ ชั่วโมงไม่ใช่ใช่แต่ว่า4 โล
มันเป็นคอร์สไงต้องจ่ายเป็นคอร์ส3,000 10 ชั่วโมง3,000
ระวังงูนะ งูบอกว่าบ้านผมเอง
10 ชั่วโมง3
งูนะผมมาปัดปัดไปหมดแล้ว
แต่อย่างว่าแล้วเล่นยิมมันก็ต้องสลับกันเล่นแบดนี่แหละ
อืมเออใช่
มันไม่สวง
เอาไว้สวงใช่
มันโอ้เฮ้ยมือ
นี่ครับผมสุดยอดสุดยอดพี่ หลังพี่หลังปล่อยลูกรอดเลยพี่ เพราะว่าหลังมันคุมหลังบ้านพี่อยู่
เออดูไม่ได้
เงินหา
เอาเหิน
ยั่ว เออ
โดนดิโดนดิโดนดิ ยอดอ่ะ
โอ้
เฮ้ย
39โหดแท้ นิดเดียว
โดนไป
เอา
แล้วชาวบ้านมาอยู่นี่
ติดรถเยอะ
เอามันคนวังสมบูรณ์
ไปไหม วัด
ครับผม
โน้ตโน้ตนั่งอยู่โน้นไป เฮ้ยมาแล้ว
ตามมาเลย
มา
ก็ต้องเอามา แล้วก็เอาที่มาวาง
โอ้สวย
โอนให้ตา สแกนเลยตาโอนให้ทางร้าน
ไปทาง เท่าไหร่อ่ะ
เอา
อุ้ยเขาส่ง
4 5
ระยะมันใกล้
เอาโอเค
จุกแจกอะ
สวย สวย
ส่งมาในก็ได้นะ
นิดเดียว
เอาไม่ใหญ่เอาที่หนูไม่เป็น มันไม่อร่อยหรอก ไหนบ้านยาว
ขอแค่นี้พอ หกเท่า
มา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  ไอ้ชื่ออะไรวะ กินมัน โอ้โหมันไม่ได้กินเหล้ากินพิซซ่า
เฮ้ย
เออ
แต่กินได้อะไรครับไปเที่ยว
ไอ้ซีฟู้ด
ไอ้อ้วน ไอ้หมู
หยิบเลยหยิบเลย
กินไม่ได้
โอ้ยตกใจ
นิดเดียว
โอ้โหเราตาย
โอ้
โอ้ชิ้นเดียว
นั่งไปกินก๋วยเตี๋ยวตีแบตต่อ
แม่ กินข้าวมาแต่เทืองมาตีแบตกัน
มาแล้วครับผม
เอา ขอบคุณครับ
อันนี้หมูนะ
ครับผม
อร่อยอร่อย ระราระรามตา
รถเฮ้ยรถ เฮ้ยรถหมู รถ
เอาอะไร
จริงนี่
เฮ้ยอยาก
พอเลย
ทาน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 
ไม่ต้องใส่แล้ว
สะบัดเบา
ตั้งมือตั้งด้วย
นิดเดียว
เดี๋ยว
เก็บถ้อย ไม่เน็ต จะดูเร็ดอร่อย
หอยแมลงผู้
10 20
อันนี้อะไร
20เลย
ซีฟู้ด
เฮ้ยโอ้ย ไอ้10 เท่า
โอ้โหสภาพ
หนูเห็นพวกหนูในวิดีโอแบบเนี้ย ไม่อยากมีอะไรเลย
ยาวเลย
ยาวไหม ด้วย
เออ
โอ้ย
ถ้าพูดอย่างนั้นไง จะไปแข่ง
เราก็โดนกินแม่งทุกวันเลย ไปนู่นไปไหนหมดเลยนะ ไปกลาง
ครับครับ
อ่ะเชิญครับบอสเชิญครับ
เด็ก
มันจะเย็นก่อนหมอ
อิ่มข้าวเลย
ตันแล้ว
อะไรนะ อะไรนะ กินอะไรคะ หยุดยังไง